<laughs> สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนชาว Socialcam โอ้ยเสียงคุ้นๆ ไม่มีอะไรทำเลยวันนี้เราเพิ่งกินเกี๊ยวกุ้งของเซเว่นเสร็จไป
แอบตาย
นี่ไง เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้ง ค่านี้นั้นค่านี้นั้น ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านน้องเต่า น้องเต่าจ๋า น้องเต่า น้องเต่ากับน้องปอง และน้องแตงหลับแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูแลน้องแตงกันอีก
เบียด
น้องแตงไม่สบาย
นี่นายก็ไม่สบาย
เออ เป็นบ้าเลยตอนเนี้ย ก็
ก็จะมาหน้านี่ เฮ้ยดูดูดู
ไม่มีอะไรแล้ว จะบอกว่า คือประเด็นคือจะบอกว่าอยู่บ้านตาย แค่เนี้ยแหละ ไปแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
เขาชอบพากหมาเนอะ